วันนี้เป็นวัน มหาสงกรานต์ เป็นปีใหม่ ของคนไทยโบราณที่ ถือสืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน วันนี้เทศบาลเมืองบ้านไผ่ได้อาราธนาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา โดยก็คือในเขตของเทศบาลเมืองบ้านไผ่ได้มารับภัตตาหารบิณฑบาตในเช้าวันนี้
พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็จะได้ร่วมกันนะครับ บาตรนะครับขององค์พระสงฆ์นะครับที่เราได้นิมนต์มานะครับ เป็นวัดที่อยู่ในเขตเทศบาลบ้านไผ่นะครับ ครับเสร็จจากนี้ให้ขอกราบเรียนเชิญท่านแขกผู้เกียรติ นะครับอีกสักครั้งหนึ่งครับร่วมพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ทางโรงเรียนเทศบาลบ้านไผ่กำลังเตรียมการครับนำโดยท่านผู้อำนวยการฉวีวรรณ นฤศิริกุลนะครับ
ตั้งนะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร และของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุขของข้าพเจ้าทั้งหลาย และอุทิศส่วนกุศล ไปให้แก่ปิยชนทั้งหลาย อันได้แก่บิดามารดาเป็นต้น คือ นายจำรัดชูเกียรตินางสำราญชูเกียรตินายเรียนจันทร์สุวรรณ และญาติทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว หากท่านเหล่านั้น ได้รับทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากได้รับสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป และส่วนหนึ่งขออุทิศแด่ พระภูมิเจ้าที่ สัมภเวสี เทวดาทั้งหลายที่ปกป้องตัวข้าพเจ้า และครอบครัว และอีกส่วนหนึ่ง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ อ่ะเน้นจ้ะเน้นจ้ะ ฉันเลยครับ
ช่องศูนย์ไปเรื่อยๆถอยจากช่องศูนย์ลงไป
ครับ ถ้าช่อง3ถ้า330พี่ลองดูอ่ะ330แล้วไล่ไป331 332
ถอยลงถอยลง
ครับ
จากช่องศูนย์ลงไปอ่ะ
อันนี้ซอสกินกับไข่นะลูกซอส
ที่300กว่าเนี่ยประมาณนี้ถอยลง
อย่าไปบวกขึ้นถ้าบวกก็ช่องหนึ่งช่องสองไล่ขึ้นไปเลย ยาวเลย
เขาบอกว่าเสียงอะไร เต็มที่นะเนม ไก่ ปลาแม่แม่อร่อยนะ
ฉันแน่หน่อยนะอุตส่าห์ทำ
ปลาแม่แม่ฉันให้หน่อยลูก ปลาเนี้ยอร่อยปลาเนื้ออ่อนอร่อย
ปลาเนื้ออ่อนเนี่ย นั่งได้
ไร้นั่งล่าง เย็น
นั่งได้ไม่ใช่พานั่งได้ เฮซุปหน่อไม้ กินให้หมดนะไม่หมดมีเรื่องแล้วเนี่ย ฉันอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละคำ
พี่ไม่เปิดพัดลมตัวนั้นเลย
เอาเลย
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา ยันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวา ทนสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง